สวัสดีครับวันนี้วัน อังคาร เดี๋ยววันนี้จะมาส่งงานอยู่ห้าตัวฮะ จะได้ส่ง อยู่ก่อนหน้าอยู่สักสามตัวน่าจะได้ส่งพรุ่งนี้สามตัวก่อนฮะอ่าสอง สองส่วนสองตัวที่เหลืออ่าหลังสุด อ่าพี่เขาจะโอนสิ้นเดือนแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็กำลังทักลูกค้าอยู่ เดี๋ยวมาให้ดูสามตัวแรกที่จะได้ส่งก่อนฮะ ตัวแรกนี้จะเป็นมือสอดนะฮะ รางยาวอยู่ร้อยสามสิบเซน ตัวนี้จะเป็นปีกค้างคาวฮะอ่าสี่สิบเซนฮะ ตัวนี้ส่งคุณ ส่งคุณสุทิสาฮะตัวนี้จะไปสุพรรณบางปะม้าฮะ ตัวนี้จะเป็นปีก ค้างคาวสี่สิบเซน เป็นไม้ประดู่ฮะ ส่วนตัวที่สองนี้เป็นกำคอ ตัวนี้จะเป็น รางร้อยสามสิบเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นปีกโรลเลอร์ค้างคาว ระยะชักอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดฮะ นี้จะส่งไปหาคุณ ทินกรฮะอันนี้ไปหนองคาย ส่วนตัวที่สามนี้ติดดอท ตัวนี้จะเป็นมือสอดติดดอท เป็นปีกสี่สิบห้าเซน โรลเลอร์ในค้างคาวนอก อ่ารีดปลายเรียว รางอยู่ที่ร้อยสามสิบ อันนี้จะไป <coughs> ของคุณธเนศฮะอันนี้จะไปสกลนคร ส่วนตัวที่สามนี้อ่าลูกค้าเขาจะโอนสิ้นเดือน ส่วนตัวสุดท้ายแม่บ้านกำลังทักหาฮะเป็นประดู่กับพีเขาควายตัวที่สองนี่ก็ประดู่กับพีเขาควายส่วนตัวที่สามนี้ประดู่แดงติดกับพีขาว ส่วนตัวกำคอนี้จะเป็น อ่าประดู่แดง ส่วนตัวแรกนี้จะเป็นประดู่กับพีเขาควายครับ ตัวนี้จะเป็นรางบอลแท็กทั้งหมดนะครับ อ่าจะได้ส่งพรุ่งนี้น่าจะสามท่านฮะ ก็ให้ลูกค้าดูก่อนส่งงาน <coughs> ตัวแรกนี้เป็นปีกค้างคาวสี่สิบเซน ลดน้ำหนักหน้าตัวที่สองก็ลดน้ำหนักหน้าตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าจะรีดปลายเรียวทั้งหมด ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะครับว่าจะเอาลดน้ำหนักลดน้ำหนักหน้าหรือว่ารีดปลาย โอเคฮะก็ได้ส่งตามนี้ครับของ อ่า เดือนนี้ ส่วนคิวที่เหลือก็เดี๋ยวแม่บ้านก็ทักหานะว่ามีของใครบ้าง ขอจบ การ ส่งงานเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ